นี่ทุกคนเรากลายเป็นมนุษย์ตัวดำเหมือนเราโดนหมึกไปหมดเลยอะแต่จริงๆแล้วเรามาเป็นโจรกันนะครับเราจะมาปล้นทุกอย่างที่อยู่ในเมือง Brookhaven ทุกคนเอาใจช่วยพวกเราด้วยไม่รู้จะโดนตำรวจจับหรือเปล่าไปกันเลยครับ โอ้โหวิ่งไวมากรถก็เป็นสีดำ แล้วเราไปด้วยกันมะเนี่ย
ใช่ไปด้วยกัน
โอเคบิงไบไปด้วยกันครับ ภารกิจแรกเราจะไปไหนครับตัวเรามองไม่เห็นหน้าเลยนะ
บิ งบิ
ไปไหน
ง
อุ้ยตกตก
บิ
พี่ไบตกแล้วบิงบิงรอพี่ไบด้วยบิงเอ้าบิงไม่รอพี่ไบวิ่งมา
ง บิงอะ รอใบด้วยสิ
เอ้าภารกิจแรกเรามาธนาคารเลยเหรอ
บิงรอด้วย
โอ้บิงขึ้นไปแล้ว
นี่เราต้องเข้าไป
ขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรบอกเพื่อนๆก่อน
เราต้องไปที่ลิฟต์
เราเราต้องเราต้องมาหยิบอันนี้
หยิบอันไหนครับ
เอามาหยิบหยิบ
สีเขียว
สีเขียว
อ๋อหยิบคล้ายๆสมุดธนาคารคล้ายๆการ์ดเครดิตแล้ว
สีเขียว
แล้วก็
ก็ยังไงต่อครับหลัง
ขึ้นไปบันได
แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้
อ่ะขึ้นไปเลยครับ
โอ๊ยเราแป๊บนึง
เราต้องหยิบอันนี้แล้วขึ้นมาข้างบน
แล้วเราก็เอาอันเนี้ยติดตรงนี้ได้เลยแล้วก็เข้ามา
อ๋อถ้าเราไม่มีการ์ดสีเขียวมันจะเปิดไม่ได้ใช่ไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใช่ไหมไบร์ท
ใช่
แล้วขั้นตอนต่อไปอะครับ
วางระเบิด
วางระเบิดโอ้โห
แล้วก็กดสีเขียวอันนี้แล้วก็ระเบิด
โอ้โห
บิงรีบกันเถอะรีบ
นี่แล้วมันจะมาอีก
เข้าเข้าที่เดิม
ไม่ไม่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน
พอระเบิดแล้วเราก็จะเจอตังค์เหรอหยิบไปแล้วใช่ไหม โอ้โหไวมากค่ะเด็กๆได้ยินเสียงอะไรไหม ตำรวจมาหรือเปล่า
นั่นไง
อุ้ย
นั่นไง
ขึ้นไปดูสิตำรวจมา
นั่นไงบิงแอบฝั่งนี้แอบตรงนี้บิงเข้ามาเข้ามา
แอบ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 
ไม่ไม่คิดว่าตำรวจจะมานะเนี่ย
ใช่
ไม่คิดเลย
บิงหนีหนีหนี
แต่ว่าเรามีตรงนี้
หนีไปสระน้ำ
เป็นช่องลับเหรอ
มาบิงหนีไปสัตว์น้ำ
เราเจอความลับครับเราหนีมาสระน้ำได้ไงอ่ะเปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย
โอ้โหไม่คิดว่าตำรวจจะมาแล้วเนี่ย
ใช่ตำรวจมาเฉยเลย
ไปฝั่งไหนแล้วเนี่ย
ไปฝั่งไหนดีครับ
นี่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  พี่ไว้
ตรงไหนบิง
ตรงนี้ นี่
ตรงไหนดี
ตรงนี้
โอเคเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โดนจับมีใครโดนจับเปล่า ยังไม่มีใครโดนจับ
เฮ้ย เราต้องแอบอยู่ตรงนี้ก่อน
ได้ได้ได้
เฮ้ยหนูติดอันเนี้ย
ต้องแอบอยู่ในน้ำ
อุ้ยไบร์ทไบร์ทไบร์ทดูข้างหน้าสิ
ต้องแอบอยู่ในน้ำ ตำรวจอยู่ตรงนั้น
ตำรวจมาสองคันเลยอ่ะ
ไอ้ ต้องแอบก่อนอุ้ยเขาปิดไว้เลย
เขาเขาปิดไม่ให้ใครออกเลยอ่ะ แล้วแบบนี้เราเราต้องแอบนานไหมครับ
ทับไม่มา
บิงไบร์ทเราต้องแอบนานไหม
รอให้ตำรวจไป
นาน
หรอแล้วถ้าเราออกมาตอนนี้เลยได้ไหม
แต่ตำรวจก็เห็นอ่ะ
ตำรวจจับเหรอ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ใครโผล่มาอุ้ยอุ้ย
เบล
บิงระวังเมื่อกี้น้องบิงโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เอาแล้วห้องนิรภัยธนาคารจะถูกปิดแล้ว ตำรวจจะไปแล้วทุกคน อีกนิดเดียวรอรอแป๊บนึงบิงบิงลองโผล่ขึ้นมาสิโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา บิงโผล่ขึ้นมาแล้วครับอุ้ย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 
เฮ้ย
ตำรวจไป
ไปแล้ว
ตำรวจไม่เห็น
แล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้ตำรวจไปก่อนรอรอก่อน
ไปไปให้ไกลที่สุดเลยเราค่อยโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเลยครับโผล่ขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเห็นได้โอเคเอ
นี่เราโผล่ขึ้นมาแล้ว
บีต่อไปไปปล้นต่อไปไปปล้นอันต่อไป
ไปเดี๋ยวเราเข้าอีกทีนึงนะ เราเรามามอบภารกิจกันก่อนเราไม่ต้องรีบขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรบอกเพื่อนๆก่อน
เราต้องหยิบการ์ดสีขาวก่อน
อ๋อเอาการ์ดสีขาว
อันนี้เป็นแบบใหม่เลยแล้วเราก็
แล้วแล้วก็เอาการ์ดเปิดลิฟต์ถ้าเราไม่มีการ์ดเปิดลิฟต์ได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอเค พอเปิดลิฟต์เสร็จแล้ว
แล้วก็กดอันนี้
เราก็จะโผล่มาที่คล้ายๆชั้นใต้ดินอุ้ย
เข้ามาในนี้ได้แล้ว
นี่พ่อ
โผล่มาเจอบิง
พ่อ
ครับ
ถ้าเราไม่มีขวานอ่ะเนี่ย
เราเราจะออกยังไงอ่ะเราใช้การ์ด
อ่ะ เดี๋ยวคุณพ่อก่อน
เราต้องต้องเอาขวานมาทุบวันนี้เดี๋ยวพี่ไว้อย่าเพิ่งทุบนะเอาขวานมาทุบวันนี้ถ้าเราไม่มีขวานอ่ะ
ใช่
เราใช้อะไรครับ
เราออกไปก่อน นี่เข้าไปในห้องนี้แล้วเราก็จะเจอขวาน
อ๋อนี่ไงหยิบขวานตรงนี้แล้วเรา
อืม
ใช่
เราทำไมต้องทุบอันนั้นล่ะครับ
เพราะว่าเราจะเอากุญแจ
กุญแจไขอะไรครับ
ไขอันนี้
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเรามาถึงเนี่ยเราออกไม่ได้ใช่ไหมครับตรงนี้มันปิดถ้าตรงนี้มันปิดเนี่ยเราต้องใช้กุญแจที่อยู่ตรงนี้
นี่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ยังไงหรอไบร์ท
กุญแจที่อยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะเอาไปเปิดอันอื่นได้
อ๋ออ่ะไหนทำให้ดูเลยครับ
เราต้องใช้ขวาน
อ่ะใช้ขวานทุบ
แถวๆนี้
ทุบปึ้งทุบปึ้งเปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อยปึ้งทุบปึ้งโอ้โหทุบนานมากเลยใช่ไหม
ถ้ามันมีเสียงแบบเนี้ย
ทุบยังไงก็ไม่พังใช่ไหมแตกแล้วครับ
แล้วก็หยิบกุญแจออกมาได้เลย
โอเคหยิบกุญแจออกมา แล้วเอากุญแจเอา
แล้วก็ไปฝั่งนี้
แล้วก็มาอันนี้แล้วก็
กุญแจ
แล้วก็
ไข
อ๋อไข่อันนี้
แล้วก็ระเบิด
วางระเบิดอีกแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่ายังไงครับ
อ๋อเราต้องทุบอันนี้
อ๋อทุบอันนี้ต่อ
ให้มันพัง
คล้ายๆเป็นทุบระบบระบบไฟฟ้าให้พังแล้วประตูมันจะเปิด
ใช่
อ๋อ โอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เมื่อประตูเปิดแล้ว
แล้วเราก็ระเบิดอันนี้ได้เลย
ระเบิดเลย
อันนี้เข้าไปในห้องอะไรอ่ะ
ห้องเก็บ
ห้องห้องเพชร
ห้อง
เพชร
ห้องเก็บเพชร อ้าวแล้วไบร์ททำไมไม่หยิบมาด้วยล่ะ
ก็มันมีแค่อันเดียว
มีแค่อันเดียวเกิด
บิ๊กแล้วแล้วเราก็ไปอันนั้นต่อ
อุ้ยแล้วตรงนี้จะไปได้เหรอ
เราต้องรีบมาอันนี้ต่อ
ถ้าโดนสีแดงเป็นอะไรไหม
ตาย
โดนเลเซอร์ก็ตาย
แล้วเราก็ระเบิดอันนี้
โอ้โห อันนี้ห้องเก็บเพชรอีกแล้ว
ทอง
ห้องเก็บทอง
เบ๊ขอบ้าง
โอ้โห
แล้วแล้วเราก็
เราก็ต้องรีบวับ
วาร์ปมาที่บ้าน
วับมาที่บ้านเรา
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
บ้านเราหลังสิบเอ็ด
บิงงั้นเราก็จะไปปล้นบ้านนี้ต่อ
หานี่ไม่ใช่บ้านเราเหรอ
ใช่ไม่ใช่ก็เราเป็นโจร
อ๋อ อ๋อเราเป็นโจรเราจะปล้นทุกบ้านเลยครับ ตอนนี้มีทองมีเพชรมีเงินมีสามอย่างแล้ว
นี่เขาเปิดกุญแจบ้านไว้แล้วก็เข้าไปได้เลย
อ้าวเขาไม่ล็อกเหรอ
อืมแล้วก็ตู้เซฟก็จะอยู่ตรงนี้
ตู้เซฟอยู่ชั้นบน
แล้วก็ระเบิดได้เลย
ระเบิดตู้เซฟอีกแล้ว เจอเงินอีกแล้วไป
ไป แล้วก็ออกมาหลังนี้ต่อหลังนี้ต่อ
โอ้เราปล้นไปสี่สี่ที่แล้ว
เฮ้ยมีคนมา
อุ้ย
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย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 
ไม่
ตำรวจนี่หว่า
อุ้ย
ไม่เป็นไรเข้าไปเลย
ใช่ไหมโอเคเอ้ยใช่ใช่ไหม ไม่ใช่โอเคเข้าไปเลย
ไม่ใช่งั้นเข้าไป
เฮ้ยเปิดบ้านไว้อีกแล้ว
โอ้ยประตูลืมล็อกอีกแล้ว
แล้วก็เข้าไปเลย
ดีมากเลยอ่ะ
แสดงว่าเราควรล็อกประตูใช่ไหมชีวิตจริงอ่ะ
อืม
แล้วแล้วตู้เซฟอยู่ตรงนี้
นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรง
ระเบิดตู้เซฟไหม
เปิดเลย
ระเบิดตู้เซฟ
หยิบเงินแล้ว
ไป บิ๊กเป็นคนหยิบนะ
บิงเป็นคนหยิบเงินไบร์ทเป็นคนระเบิดตู้เซฟหลังเบอร์สิบสองครับพี่ไบร์ท
สิบสอง
บิงรู้เหรอ
หึ ตู้ตู้เซฟ ว่าอยู่ไหน
อ๋อ
อันเนี้ยเข้าไปยาก
ยากไหมครับ
ยาก ยากอยู่เลย
ต้องเข้าข้างหลังเหรอครับ
แต่ทำไมบิงไม่เข้าแบบที่ใช้อันนั้นน่ะ
แล้วจะเข้าได้ไหม อุ้ยอะไรสีน้ำเงินอ่ะ
เตียงนอนที่ทำให้เราเข้าไปได้
ที่นอน
อ๋อเรามีวิธีนะครับเรามีความลับนะครับเราใช้เตียงนอนสีน้ำเงินในการขัดไปที่ประตู
ไม่มันมีหลายสี
เหรอ สีฟ้าก็มีแต่ว่าเราก็ยังเข้าไม่ได้
อ๋อ บิงเอาออกไปสิ
เราเข้าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยอันอันอันนี้เข้าได้รับประกัน
ใช่ใช่ใช่ บิงรอก่อนรอไปก่อนรอไปก่อน
หาเข้าได้แล้ว <laughs> บิงเก่งมาก
บิงอย่าเพิ่งไปสิ
บิงบิงเราต้องทำงานเป็นทีมนะอย่าลืม
บิงต้องรอก่อนสิบิงไม่ฟังไว้เลยอ่ะ
เราต้องทำงานเป็นทีมตอนนี้น้องบิงมาถึงตู้เซฟแล้วน้องบิงกำลังวางระเบิดตุ้ม
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยเราได้แล้วได้แล้ว
รีบออกไปสิคะ
โอเควาร์ปออกมาอีกแล้วครับ
หลังไหน
หลังไหนกันต่อ
หลังนี้ไหมสิบหกเนี่ยบิงสิบหกหลังเนี้ยไปเข้าเข้ารีบเข้ารีบเข้า
เจอแล้วครับหลังที่สิบหก
เจ้าของมีเจ้าของ
ไม่เป็นไร
เจ้าของบ้านอยู่เร็วเราต้องรีบทำแล้ว
เจ้าของบ้านคือคนนี้
เจ้าของบ้านยืนอยู่เอาไงดีไบร์ทเข้าได้ไหม
เขาคือคนนี้
บิงบิงบิงไปชวนคุยก่อนเดี๋ยวให้พี่ไบร์ทเข้าไปบิงบิงบิงดูไว้นะอย่าให้เขามา
ขับ มาแล้ว
เขามาแล้วเอาเขามาแล้วเราต้องออกก่อนบิงออกมาก่อน
อ๋อดูแล้ว
ออกมาก่อนออกมาก่อนหรือว่าเราแกล้งทำเป็นเพื่อนไหมล่ะ
พ่อหนูรู้แล้ว
อ๋อหนูจะเข้าข้างหลังใช่ใช่ขึ้นบันได
อุ้ยทางนี้ทางนี้ใช่ใช่ใช่บิง ขึ้นมาได้
แอบขึ้นบันไดหลังบ้านขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นมาขึ้นมา
ทำให้เขาเห็น
โอเคตอนนี้เขาอยู่ชั้นหนึ่ง เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเขาอยู่ข้างล่างเอาเร็วเขาเดินไปเขาเดินเล่นในสวนอยู่ เอาไงดีไบร์ทเข้าได้ไหม เราขึ้นมาข้างบนแล้วแต่เรายังเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ
นี่พ่อหนูเข้าทางนี้
อ๋อเข้าได้น้องบิงนะครับเข้าตรงระเบียงมาแล้ว แล้วน้องบิงก็ใช้สูตรพิเศษอีกแล้วใช้หมอน
นี่
ใช้หมอนใช้เตียงเข้ามาได้แล้วครับ เราอยู่ในบ้านแล้ว
บิงช่วยบ้านหน่อยได้ไหม
พี่ไม้ก็แอบเข้ามาสิ
บิงมาตรงประตูหน่อยสิ
บิงบิงเปิดประตู
บิง
โอ้ย
บิงเปิดประตูให้พี่ไบร์ท
ได้แล้วได้แล้วมันได้แล้วมันได้
มันมา
โอ๊ย
แล้วมัน
แล้ว
โอ๊ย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 ระเบิดแล้ว
มาแล้ว บิงมาเปิดเอาเอาของเอาของมาหยิบของ
บิงบิงหยิบเงินบิง บิงเข้ามาข้างหลังรีบหนีรีบหนีเอา <laughs> warp ออกมาเลยบิง warp เก่งมาก ได้เงินมาไหมโอเค
ได้
บิงต้องไปรังสีน้ำเงิน
อันนี้บ้านเราเองหรือเปล่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราปล้นบ้านหลังนี้เสร็จแล้วอ่ะพ่อแบงค์อ่ะจะพาทุกคนไปดูบ้านของบิงไบค์ครับ โอเคไหม
ยังไม่ได้ทางบ้านหรอ
เราไปดูบ้านตัวเองนะโอเคไหมครับ
เคย
โอเค
ไม่เขาเปิดเหรอ
ไปเราไปบ้านตัวเอง
มันก็จะระเบิดไม่ได้
มันก็เอาไปเลย
เอาได้โอเค
ไปบ้านตัวเองนะไปบ้านตัวเองนะบ้านน้องบิงกำลังสร้างแล้วนะครับนี่คือบ้านน้องบิงเป็นคล้ายๆบ้านสวนนะครับ พอเปิดเข้ามานะครับก็จะมีบันไดขึ้นชั้นสองอุ้ยอุ้ยตกตกแล้วก็ขึ้นชั้นสองพอขึ้นมานะครับแล้วก็ตกลงไปแล้วก็ขึ้นชั้นสอง
ฮะ
พอขึ้นมานะครับก็จะเจอตู้เซฟ เอาของเก็บไว้ในตู้เซฟ
ถ้าถ้าเปิดไว้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอาเงินเก็บไว้ในตู้เซฟก่อน
โอเคเงินที่เงินที่รับปล้นมาทั้งหมดใส่ตู้เซฟให้หมดเลยครับ
บ้านหนูเป็นอพาร์ตเมนต์
นี่
โอ้โหเยอะมากเก็บไว้ให้หมดเลย
ยัด ยัด
ยัดหมดไหม
ยัด
โอ้โหมีเพชรมีพลอย
เราปิด นี่เราเราไม่ต้องปิดนะคะ ให้ให้มันเอาเงินเราไปเลยเพราะเพราะว่าเราจะเก็บใส่ในนี้
อ้าว ไหนใส่ในไหน
นี่ในนี้
จริงเปล่า
ใช่
โอเค แล้วถ้าเราถึงบ้านแล้วเราเอาชุดดำออกได้ไหมอยากเห็นหน้าตัวเนี้ยอยากเห็นหน้า
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนนะ
ได้ เอาละครับเราจะเอาชุดดำออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับนี่ตอนนี้เราเอาชุดชุดดำออกแล้วเนาะกลายเป็นคนนี้นี่ดูสิน่ารักใช่ไหมล่ะเราจะไปช้อปปิ้งกันไปหาไปบ้านเพื่อนกันไหม ไปบ้านพี่ไบร์ทกันดีกว่าดูซิว่าบ้านพี่ไบร์ทหลังไหน
บ้านบ้านอยู่หลังที่หก
หลังที่หกไปเดินไปเลยครับไป
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วย
ไปหลังที่หกกันเลยครับ
เอาอันนี้ไปด้วยเนี่ย ที่เป็นเงินทองแล้วก็เพชร
โอเค ใช่เราต้องพกไปด้วยนะหลังที่หกหลังไหนอะบิง
เราขับรถไป
โอเคเรามีรถไหมโอ้โหรถแบบคล้ายๆรถของเล่นเลยแต่ขับได้จริงไหม เฮ้ยขับได้จริง อุ้ยน้องบิงขับรถของเล่นนะครับขับไปบ้านหลังที่หกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าบ้านพี่ไบร์ทเป็นแบบไหนครับ อยู่ไหนนะบ้านพี่ไบร์ทอยู่ไหนนะเบอร์หกหนูไปถูกไหมครับ หรือว่าเราวาร์ปไปเลย ถึงแล้วครับอพาร์ตเมนต์หลังที่หก ขึ้นบันไดมาแล้วก็อ้าวผิดที่อีกแล้ว หลงทางตลอด
นั่นไง
ไหน
เจอ นี่ ที่นี่
อ๋ออีกหลังหนึ่งนี่ Brookhaven อพาร์ตเมนต์นี่เจอแล้วหลังที่หกก็เคาะเคาะเพื่อนรักเพื่อนรักเปิดประตูให้หน่อยเย่
เดี๋ยว
เราได้เงิน
เราตัวใหญ่กว่าอีก
เพื่อนร่วมห้อง
นี่พวกเธอเธอเธอเก็บเงินไว้ไหนล่ะ
ไม่ปั๊มเบอร์
เราเราเอาเงินมาแบ่งกันไหม เงินที่เก็บไว้อะเอามาแบ่งกันเรามาแบ่งเงินกันดีกว่านี่เราไปซื้อของเล่นกันไหมล่ะ เธอเธอเธอจะซื้ออะไร
ฮะ
เธอจะเอาเงินไปซื้ออะไร
นี่เดี๋ยวเรารูดซิปอันนี้ก่อน รูดซิป
รูดซิปเงินใช่ไหม โอเคเธอสนุกไหม
สนุก
โอเคครับทุกคนและนี่คือคลิปสนุกสนุกนะคะเป็นการเล่นปล้นปลอมๆนะเป็นการเล่นปล้นในเกมแบบสนุกสนุกไม่ใช่เรื่องจริงชอบไหม
ชอ
ถ้าชีวิตจริงปล้นได้ไหม
บ ไม่ได
ชีวิตจริงปล้นคือผิดกฎหมายไม่ควรทำงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆ
้ ก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกูมังจอม
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
จงเพลงบอยด้วยเนาะบอยบอย
บายบาย